สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกทุกท่านนะฮะ พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับ การหาแนวทางฮานอยนะเช้านี้วันที่ยี่สิบสามนะฮะ ยี่สิบสามนะฮะเดือนเจ็ดปีหกสี่นะฮะ ดูผลเมื่อวานนะครับ ไล่จากจุดนี้นะฮะนอยพิเศษก่อนนะครับพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ อ่ะมาดูพิเศษนะสามแปดสองหนึ่งศูนย์นะครับสามแปดสองหนึ่งศูนย์นะฮะ สามแปดสองหนึ่งศูนย์ อืม ไม่มีนะครับ เจ็ดสองสี่สามแปดนะครับน้อยปกตินะครับนะครับ เจ็ดสองสี่สามแปดนะครับ แล้วก็อยู่จุดนี้นะครับนี่ สามแปด สองสี่ แปดสองหนึ่งสามศูนย์นะฮะสำหรับ วี ไอ พี นะครับ อันนี้สามมีหรือไม่นะสองสี่สามแปดสามศูนย์ ตัวนี้หลุดนะครับ สามแปดสามศูนย์ก็จะได้เลข เลขสามนะฮะ เลขสามนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็เข้าไปอีกนะครับ อืม ต่อมายาวเลยนะเลขสี่ตัวนี้นะครับ น่าสนใจอยู่นะชุดนี้นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไป ดูวันนี้นะยี่สิบสี่นะฮะ ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ สองสี่นี้หนึ่งสองนะครับ นี้เลขหกนะ ดูเลขหกครับเก้าศูนย์สามห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม ตัวนี้ อืม ตัวนี้ไม่เข้านะ หลุดมาสามวันติดแล้วฮะจุดนี้ฮะวันนี้ก็น่าจะ ตามหลักแล้วน่าจะเข้าวัน หลังจากหลุดมาสามวันนะฮะ เลขเก้านะครับอ่าเจ็ดเก้า อืมโอเคครับเดี๋ยวหาในกรอบ กันนะฮะ สอง สองสี่หนึ่งสามนะฮะ สี่หนึ่งไม่มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวหาตัวอื่นมาทดแทนนะตัวนี้ไม่มีนะฮะ สองสี่ หนึ่ง หนึ่ง ใช้ตัวนี้นะครับ สองสี่หนึ่งนะครับ เพราะว่าจุดนี้เดินได้ดีกว่านะฮะ หาตรงนี้แทนอีกทีนะครับเลขสอง หนึ่งสองสามสี่เลขหนึ่ง เลขเก้าหนึ่ง สองนะครับ เลขหกหนึ่ง สองสาม เลขเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ห้านะ เลขสี่หนึ่งสอง สามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ชุดนี้นะครับอืม เราจะใช้ชุดนี้นะฮะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่นะครับ เจ็ด หนึ่งหกนะฮะโทษทีนะฮะหนึ่งหก จะเป็นเจ็ดหก เจ็ดสี่นะครับ แล้วก็ หกสี่นะ หก หก เจ็ด เลขเจ็ดนะ ส่วนตัวเน้นอ่าก็ยังมีเหมือนเดิมนะหนึ่งเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหกและหนึ่งเจ็ด นะครับ จุดนี้ไม่เอานะ ถ้ามี เข้าตรงนี้อีกทีก็น่าจะเป็นสองหนึ่งนะครับ สองหนึ่งนะฮะ สองหนึ่งแล้วก็สองสี่ตรงนี้แหละ น่าสนใจเหมือนกันนะสองหนึ่งและสองสี่นะฮะ โอเคครับมาวันนี้ ผิดแนวนิดนึงนะครับ ก็ นอกสูตรนิดนึงนะเพราะว่าสูตรไม่ตรงนะครับสูตรไม่เข้านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะครับ ขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ